ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด พอดแคสต์เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า คืนฝนพรำ ผีหัวขาด คุณเคยขับรถคนเดียว บนถนนมืดๆ ตอนฝนตกกลางดึก แล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเฝ้าจ้องมองคุณจากข้างทางไหม คืนนี้ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปฟัง เรื่องเล่าจากถนนสายหนึ่ง ที่คนแถวนั้นเรียกกันว่า ถนนผีหัวขาด ถนนสายนี้อยู่ชานเมือง มีป่าละเมาะและไร่อ้อยสองข้างทาง เมื่อสิบปีก่อน มีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนจักรยานยนต์อย่างแรง จนคนขี่เสียชีวิตทันที ศพนั้นนอนอยู่บนถนน แต่ไม่มีหัว หัวกลิ้งหายไปในความมืด ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณเขายังวนเวียนอยู่ ไม่ได้ไปไหน เพราะหาหัวของตัวเองไม่เจอ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่เอกคนขับแท็กซี่ เขาเล่าว่า คืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสอง ฝนตกปรอยๆ เขารับผู้โดยสารผู้หญิงจากตลาดมาส่งย่านชานเมือง ระหว่างทางต้องขับผ่านถนนสายนี้ ไฟถนนสลัว ลมพัดเย็นวาบ เขาเหลือบมองกระจกมองข้าง เห็นร่างชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างทาง ในชุดเสื้อฝนสีเก่า แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกก็คือ ชายคนนั้นไม่มีหัว ร่างนั้นยืนเฉยๆ มือห้อยลงข้างตัว และเหมือนจะค่อยๆเดินตามรถ พี่เอกพยายามเร่งเครื่อง แต่กลับรู้สึกเหมือนรถหนักขึ้น เหมือนมีใครนั่งอยู่ด้านหลัง เขาแอบมองกระจกหลัง ผู้โดยสารหญิงที่นั่งอยู่หายไป แต่แทนที่เป็นร่างชายไร้หัวนั่งก้มตัวอยู่บนเบาะ เลือดหยดลงพื้นช้าๆ และค่อยๆเงยขึ้น ตรงที่ควรเป็นใบหน้า กลับมีแต่ความว่างเปล่า และเสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังอยู่ในหัวพี่เอก พี่เอกจำอะไรต่อจากนั้นไม่ได้ รู้ตัวอีกที เขาจอดรถอยู่ริมถนน ข้างๆมีเพียงหมวกกันน็อกเก่าเปื้อนเลือด หลังจากคืนนั้น เขาลาออกจากการขับรถกลางคืน และไม่เคยผ่านถนนเส้นนั้นอีกเลย และจนทุกวันนี้ ใครที่ขับผ่านถนนนั้นในคืนฝนตก ก็มักจะเห็นร่างชายในชุดเสื้อฝนสีเก่า ยืนรออยู่ข้างทาง บางครั้งเขาอาจขอให้คุณช่วยหาหัวที่หายไป ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอน คืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ